สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ปีหกหกหกเนาะครับเนาะ สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี ปีน้อยทุกท่านทุกคนครับ อ่าวันนี้ปีน้อยเมนูแรกของปีนี้นะครับเนาะ ปีน้อยจะแกงผักขี้เสียดผักสีเสียดผักขี้เสียด นึกพอครับ ผักสีเสียดนี่บางพื้นที่เปิดกับห้องผักขี้เขียดเนาะครับเนาะมันจะออกกลางต้งกลางนานะครับเนาะ เนี่ยครับ มันจะหน้าตามันจะเหมือนผักขี้ขวงนะครับเนาะแต่ผักขี้เสียดนี่จะอยู่ออกกลางต้งกลางนาหลังเกี่ยวเข้าได้สักเดือนสองเดือนนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ ออกเริ่มออกนักออกหลายกันแล้วครับ ถ้าเป็นผักขี้ขวงนี่มันจะออกกลางขวงบ้านในสวนในบ้านนะครับเนาะมันจะขมกว่านี่ ขมกว่าผักขี้เสียดนะครับเนาะอันนี้จะขมหวานจะ ส่วนตัวพี่น้อยว่าผักขี้เสียดนี่จะล้ำกว่าผักขี้ขวง นะครับเนาะมันเพราะว่า ปีหนึ่งออกเตือ ถ้าเป็นผักขี้ขวงนี่ออกได้ทั่วไปนะครับเนาะ อันนี้จะแกงใส่ปลาแห้งเนาะแกงใส่ปลาแห้งใส่ไข่เหี่ยแกน มาพอน้ำพริกมันครับ น้ำพริกมันกับมีอย่างไรน้ำพริกมันได้ อย่างแกงผักละก็ได้นะครับเนาะใส่กระเทียมเหียใส่หอมแดงกะปิใส่ห้าใส่พริกแห้งครับ มาไปตำกันครับไปหน่อยย่างเฮือพอครับ ลงโคกไปเลย ตำเบิ่มๆเดียวครับตั้งน้ำมาแกงท่าไว้เลย วันนี้ร้านพี่น้อยเปิดปกตินะครับวันนี้วันที่สองนะครับเนาะ วันนี้วันที่สองแล้วครับ วันที่สองของปีใหม่แล้ว ท่านที่กำลังหาเดินทางกลับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับเด้อรถจะติดน้อยนะครับเนาะใจเย็นๆครับ ค่อยขับมาเดี๋ยวมันถึงถึงนะครับเนาะ บางคนเปิดมาได้กลับบ้านกลับมากินกับข้าวเมืองร้านพี่น้อยครับ เปิดร้านทุกวันครับ สาขาหนึ่งก็นวมินทร์ซอยสามครับร้านอาหารเหนือบ้านคนเมืองสาขาสองก็ อำเภอสัตหีบนะครับเนาะ ตำบลภูตาหลวงครับขึ้นมอเตอร์เวย์มากับหน้าร้านพี่น้อยเลยครับลงช่องทางออกที่สิบห้ากับหน้าร้านเลยนะครับเนาะ อ่า เราเรียบร้อยครับไปแกงกันเลยครับง่ายๆครับ จะได้ตั้งน้ำต้ม ปลาแห้งไว้ครับ มันจะได้เปื่อยนะครับเนาะ แต่ปลาแห้งไปน้อยต้มไว้รอบหนึ่งแล้วนะครับเนาะ พริกติดตาเขาตำใส่เลยเลยครับ ไม่ต้องใส่น้ำหลายนะครับเนาะหมอกถ้วยเดียว เพราะว่า ผักมันจะยุบจะหยอบอยู่นะครับเนาะ ปล่อยน้ำเดือดโบ๊ะ ปลาเปื่อยผักมาใส่บุ้มเดียวครับ ต้มไปจัดเหมือนครับปลาเปื่อยแล้วก็ผักใส่เลยผักขี้เสียด มันจะขมอำลำขมหวานนะครับเนาะผักขี้เสียด มันแบบได้ขมเหมือนผักขี้ขวง อันนี้จะขมหวานครับขมเหมาะ ถ้ามันเท่ามาวันหน้าจะลวกกับตำมะม่วงลำขนาดนะครับ น้ำมันยุบมันหยอบนะครับเนาะ พอมันยุบแล้วครับน้ำก็เริ่มแห้งจับถ้วยพอดีนะครับเนาะ ใส่ตอกใส่ได้เลย ปรุงรสไปตัวใส่ชูรสไปเห็นน้อยใส่รสดีไปเห็นน้อย นะครับ จับพอดีน้ำได้ถ้วยพอดีนะครับเนาะ แกงผักขี้เสียดเมืองเมืองครับ อยากกินอะไรอย่างเมืองเมืองแบบนี้มาร้านพี่น้อยบ่ผิดหวังครับมีกับข้าวเมนูอาหารเหนือ ห้าสิบหกสิบเมนูทุกวันนะครับเนาะพี่น้อยจะพยายามอัปเดต อาหารตามฤดูกาลเฮ้อนะครับเนาะ ไปขนมาจากบ้านจากจองเขาพุ่นแล้วครับมา เรียบร้อยแล้วครับ ปิดแก๊สได้เลย เป็นเมนูเมืองเมืองครับเป็นเมนูบ้านๆ อาหารเหนือบ้านเฮา นะ โอ้เหมาะขนาดพี่น้อง ใส่ปลาแห้งตัวใส่ไข่ตัวนะครับเนาะ ช่วงนี้มันจะแปลงหน่อยเนาะมันเป็นอย่างที่หัวดูหัวดูก็คือมันเริ่มต้นมันใหม่ แปลงน้อยครับแกง ผักชีเสียดไม่เดียวที่พี่น้อยซื้อมากิโลสามร้อยห้าสิบเนาะครับเนาะซื้อตลาด วัดนะครับ บ้านไม่ต่ำไปละ พะเยา เมืองเมืองครับ เรียบร้อยแล้วครับ ง่ายๆนะครับเนาะแต่ลำสุดยอดลำกว่านี้บ่มีทำแล้วครับขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณที่มาอุดหนุนพี่น้อยที่ร้านขอบคุณที่อุดหนุนสินค้าพี่น้อยทางออนไลน์นะครับเนาะแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ